สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้พบกับสาวจอยคือเก่าค่ะ มาค่ะมื้อนี้จอยสิพาทุกคนมาเติมของค่ะมื้อนี้เป็นชั้นขนมนะคะ ทุกคนปัดฝุ่นเติมของคือเก่าค่ะ สาวจอยนะคะบ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะ ก็จะมีแค่เติมของปัดฝุ่นขายของนะคะ ตามประสาสาวจอยนะคะ อย่าฝ่าวเบื่อสาวจอยเด้อถามว่าสาวจอยขี้คร้านบ่ขี้คร้านค่ะขี้คร้านบักคักเลยนะคะ แต่ว่าต้องทำค่ะบ่ซั้นก็บ่ได้เงินเพิ่นนะคะ ฝุ่นเยอะแบบนี้ลูกค้าก็ไม่อยากจับอีกนะคะ มื้อนี้ก็พิเศษแน่ค่ะทุกคนค่ะพระเอกใหญ่จอยนะคะย้ายชั้นค่ะ จอยก็เลยได้มาจัดใหม่นะคะ ปกติแล้วก็จะปัดฝุ่นแล้วก็วางไว้ที่เดิมค่ะ แต่มื้อนี้บ่แม่นนะคะ ปัดฝุ่นแล้วก็หาบ่อนวางอีกค่ะ จัดแบบใดจั่งสิงามนะคะ สาวจอยก็ออกแบบตามประสานะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะทุกคน จอยก็เลยขายของไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็มื้อนี้ลูกสาวนะคะบ่อยู่บ้านค่ะ ลูกสาวไปโรงเรียนนะคะ ทุกคนจอยก็เลยแบบมีเวลาทำแบบเต็มที่ค่ะ ส่วนน้องสาวก็กลับมาแล้วค่ะ มีหน้าที่ขายของก็ขายไปนะคะ ทุกคนจอยก็ปัดฝุ่นอย่างเดียวค่ะ เติมของดูของไปแบบเต็มที่กับมันไปเลยนะจ๊ะทุกคนบ่ต้องมีผู้ใดมากวนใจจ้า ถามว่าจอยขี้คร้านบ่เบื่อบ่อยู่แต่กับร้านนะคะบ่ได้ออกไปไสเลยนะคะ ก็ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน มันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่เราได้ไปเที่ยวนะคะ เห็นบ่คะรอบที่แล้วจอยได้ไปเที่ยวพักผ่อนค่ะ แต่ว่าโดนๆเทื่อเนาะ แต่ตอนนี้ก็ทำงานค่ะ วันหยุดของจอยก็จะมีอาทิตย์ละครั้งนะคะ ทุกคน แต่ช่วงนี้นะคะน้องๆอยากเฮ็ดงานอยากมีเงินค่ะ ก็จะไม่หยุดเนาะ สาวจอยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดีใจค่ะ สาวจอยสิได้บ่ขาดรายได้แม่นบ่คะทุกคนอ่ะปัดฝุ่นวนไปคือเก่าค่ะ สาวจอยก็ร้อนๆนะคะ ฝนตกอยู่ค่ะ แต่ว่าเอาๆนะคะ ปัดไปเรื่อยๆนะคะ ซ้ำสิเสร็จซ้ำสิแล้วซ้ำสิทั่ว <laughs> ปัดไปค่ะ นี่ขนมนี่อะแซ่บๆนะคะ แอลมอนด์ค่ะ เขาเอิ้นขนมอัลมอนด์บ่คะนี่นะคะก็เป็นสินค้าขายดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวจอยก็สิแล้วแล้วล่ะค่ะทุกคน ชั้นจอยก็มีบ่หลายนะคะ แล้วก็แคบๆนะคะ ขนมเพิ่นก็มีหลายแบบหลายแนวแฮงค่ะบ่มีบ่อนสิวางนะคะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนค่ะทุกคน ส่วนราคาป้ายนะคะ ป้ายจอยบ่ทันได้ใส่นะคะ เดี๋ยวใส่ทีเดียวพร้อมกันเลยเนาะ เหลืออีกหลายชั้นเลยค่ะ จอยบ่ทันได้ปัดแล้วนะคะ ขวามือจอยก็แม่นค่ะบ่ทันได้ปัดบ่ทันได้เสร็จนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ จอยจั่งสิมาปัดทำความสะอาดอีก แล้วก็จะมาอัปเดตเบิ่งป้ายราคากันค่ะ เดี๋ยวสิพามาใส่ป้ายราคานะคะทุกคน พอแค่นี้ละค่ะทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ผู้ใดเข้ามารับชมจอยแล้วนะคะบ่ทันได้กดติดตาม กดติดตามให้จอยแหน่เด้อ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย